พบกับรายการเก่งหลังเกมส์สรุปประเด็นเซ็ตนะครับวันที่ 29 เดือน 10 ปี 2025 ครับพบกับผมเรียวชุรกรนักวิเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์ Krungsri Securities ครับวันนี้นะครับ SET Index นะครับบวกไป 1.36 จุดครับบวกไป 0.1% ปิดที่ระดับ 1,315.64 จุดครับมูลค่าการซื้อขายนะครับ 3.34 หมื่นล้านบาทโดย sector ที่ปรับขึ้นและหนุนดัชนีนะครับนำโดยกลุ่มชิ้นส่วนครับ DELTA กลุ่ม Transport AOT กลุ่ม ICT ครับ True Advance กลุ่ม ICT แล้วก็ในทางตรงข้ามครับกลุ่มที่ปรับลงและกดดัชนีครับคือกลุ่มพลังงานครับ GULF ปตท.สผ.กลุ่มค้าปลีก CPALL และอื่นๆครับคราวนี้ไปดูหุ้นที่เคลื่อนไหวโดดเด่นในวันนี้นะครับแรกครับ AOT ครับบวกไป 5.03% เตรียมชง Master Plan เสนอครม.ตั้งเป้ายกไทยเป็น Aviation Hub และเตรียมผลักดันเพิ่มค่า PSC นะครับเพื่อนำรายได้ไปลงทุนและพัฒนาภาคบริการทั้ง Aero และ Non Aero ครับเบื้องต้นตั้งเป้าปรับขึ้นค่า PSC ไม่ต่ำกว่า 200 บาทและเสนอให้มีการปรับขึ้นค่าบริการดังกล่าวทุกๆ 5 ปีจากเดิมไม่เคยปรับขึ้นเลยตลอด 19 ปีที่ผ่านมานักวิเคราะห์ของเราประเมินทุก 50 บาทที่ปรับขึ้นจะมี upside ต่อคาดการณ์กำไรสุทธิของ AOT ประมาณ 10% และ upside ของราคาเป้าหมาย 3.25 บาทต่อหุ้น หากเพิ่ม 200 บาทครับ upside ต่อราคาเป้าหมายก็คือ 13 บาทครับต่อมาครับ Advance ครับบวกไป 0.98% True บวกไป 2.68% โดยกำไรนะครับยังอยู่ในโหมดขาขึ้นนักวิเคราะห์ของเรานะครับคาดการณ์งบ Q3 ปี 2025 เนี่ยคาด Advance จะมีกำไรสุทธิ 1.11 หมื่นล้านบาทบวก 2% Q-on-Q และ 33% Year on Year ทำสถิติสูงสุดในรอบ 10 ปีและคาด True นะครับพลิกกำไรสุทธิ 3.1 พันล้านบาทเทียบกับขาดทุนสุทธิ 810 ล้านบาทใน Q3 ปี 2024 และบวก 53% Q-on-Q เรายังแนะนำซื้อครับ Advance เป้าหมาย 350 บาทและ True เป้าหมาย 18 บาทครับ ต่อมาครับไทยออยล์บวกไป 0.7% ครับ SPRC บวกไป 2.14% โดยมีจิตวิทยาบวกค่าการกลั่นณโรงกลั่นสิงคโปร์เร่งตัวนะครับแต่ระดับ 8.81 ดอลลาร์นะครับต่อ BBL ครับบวก 5.1% Day on Day และเป็นระดับ รับสูงสุดนะครับของปีหนุนจาก demand เพิ่มขึ้นในช่วงฤดูหนาวครับ supply ตึงตัวรัสเซียขยายเวลาห้ามส่งออกดีเซลบางส่วนไปถึงปลายปีนี้ครับสหรัฐ EU นะครับกดดันจีนอินเดียลดการนำเข้าน้ำมันจากรัสเซียคาดโรงกลั่นจีนครับอินเดียลดรันนะครับ ขาดแคลนวัตถุดิบราคาถูกส่งผลให้การส่งออกน้ำมันสำเร็จรูปจากจีนลดลงเป็นบวกกับโรงกลั่นในภูมิภาคครับสุดท้ายครับ CENTEL บวกไป 2.4% ครับโดยมาตรการกินเที่ยวดีมีคืนนะครับลดหย่อนภาษีสูงสุด 30,000 บาทเริ่มใช้วันนี้ถึง 15 ธันวาคมปี 2025 ใช้ได้ทั้งร้านอาหารและโรงแรมเป็นจิตวิทยาบวกหนุนหุ้น CENTEL ซึ่งมีพอร์ตรายได้จากธุรกิจโรงแรมและอาหารนะครับ KFC นั่นเอง 45 ต่อ 54 เราคงคำแนะนำซื้อเป้าหมาย 37 บาทครับสำหรับวันนี้เก่งหลังเกมสรุปประเด็นเซ็ตก็จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ